เคยไหมครับที่อาบน้ำแล้วกลิ่นตัวไม่หาย คลิปนี้มีคำตอบครับ
เอ๊ะทำไมเราอาบน้ำฟอกสบู่เป็นอย่างดี ใช้สบู่ที่น้ำหอมรุนแรงแล้ว แต่กลิ่นก็ยังมี จริงแล้วหลายๆคนนะครับก็มักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นตัวนะครับว่าจริง ๆ แล้วกลิ่นตัวเราเองเกิดจากเหงื่อ แต่จริง ๆ แล้วเหงื่อเองนะครับก็ไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะครับที่ทำให้เกิดกลิ่นตัวครับ จริง ๆ แล้วกลิ่นตัวเองก็มาจากแบคทีเรียที่อยู่บนผิวของเราครับ ซึ่งตัวแบคทีเรียเองนะครับเขาก็จะไปทำปฏิกิริยาครับที่ทำให้เกิดกลิ่นออกมา และนอกจากนั้นนะครับยังมีปัญหากับเรื่องต่อมกลิ่นอีกอย่างหนึ่งด้วยต่อมกลิ่นของคนแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถในการขยันในการทำงานแตกต่างกัน บางคนต่อมกลิ่นเนี่ยขยันน้อยกลิ่นตัวก็อาจจะไม่แรงมาก แต่บางคนขยันทำงานจัดครับก็จะมีกลิ่นตัวที่แรงครับ ดังนั้นนะครับไม่ว่าปัจจัยต่างๆ จะเกิดจากตัวแบคทีเรียเองนะครับหรือเกิดจากต่อมกลิ่นเองนะครับและรวมกับเหงื่อในชีวิตประจำวันนะครับล้วนทำให้เกิดกลิ่นตัวทั้งหมด ดังนั้นการที่เราจัดการกับปัญหาเรื่องกลิ่นตัวนะครับง่ายมากเลยครับ สิ่งแรกที่เราควรจะทำการอาบน้ำในทุกๆวันนะครับก็คือตัวของสบู่อาบน้ำครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาโดยใช้สบู่ที่มีน้ำหอมเยอะๆเพราะคิดว่าเมื่ออาบแล้วกลิ่นเราจะหอมฟุ้งกระจายครับแต่นั่นเป็นความดีใจเพียงชั่วคราวครับจริงๆแล้วเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกนะครับสิ่งที่ถูกต้องก็คือเราจะต้องหาสบู่ที่มีสารที่ดับกลิ่นกายครับเช่นตัวนี้สบู่น้ำกาย Refresh อย่างนี้ครับมีสารดับกลิ่นกายครับและต้องสามารถทำ action ที่สองก็คือยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยครับเมื่อเราใช้สบู่แบบนี้นะครับหลังจากอาบน้ำเสร็จปุ๊บกลิ่นตัวเราจะไม่มีครับเพราะว่าในสบู่ของตัวนี้นะครับก็จะสามารถบล็อกเรื่องกลิ่นตัวในขั้นแรกและหลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วตัวของเชื้อแบคทีเรียนะครับเขาก็จะถูกจำกัดทำให้มีการเจริญเติบโตที่ช้าลงครับอย่างที่สองนะครับตัวสบู่เองนะครับเขาก็จะมีสารระงับกลิ่นกายครับซึ่งตัวสารระงับกลิ่นกายนะครับเขาจะทำการครอบคลุมทุกส่วนนะครับที่เราทำการถูสบู่ไปครับทำให้ว่ากลิ่นตัวของเราครับก็จะไม่มีปล่อยกลิ่นออกมาได้ครับเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วนะครับก็จะทำให้เราเองนะครับก็จะไม่มีกลิ่นตัวหลังจากอาบน้ำนั่นเองครับ